สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวสะใหม่ค่ะ วันนี้จะชวนทุกๆคนมาทำข้าวไข่คนแหนมชีสค่ะ ชีสยืดๆแบบนี้เลยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเตรียมชีสมาหั่นค่ะ ชีสที่ใช้นะคะจะเป็นมอสซาเรลล่าชีสค่ะ เราจะหั่นชีสขนาดประมาณครึ่งเซนค่ะ ชีสที่หั่นเสร็จนะคะ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเก็บชีสใส่ภาชนะไว้นะคะ จากนั้นไปดูวิธีการหั่นแหนมกันค่ะ แหนมที่ใช้นะคะก็จะเป็นแหนมแท่งแบบนี้ค่ะ สามารถซื้อตามร้านสะดวกซื้อได้เลยนะคะ อันนี้จะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะชิ้นบางหรือว่าหนากว่าในคลิปก็ได้ค่ะ พอเราหั่นแหนมเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ ต่อหนึ่งสูตรสำหรับหนึ่งจานค่ะ ไข่ไก่ที่เราใช้นะคะ จะเป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ ตอกไข่ที่เตรียมไว้ทั้งสองใบใส่ในถ้วยไว้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวนำส้อมนะคะ มาตีไข่ค่ะ ตีให้ไข่ขาวและไข่แดงเข้ากันดีเลยนะคะ พอตีไข่ขาวและไข่แดงเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นให้เรานำนมสดนะคะ เทใส่ลงในถ้วยไข่ได้เลยค่ะ คนส่วนผสมของนมและไข่ให้เข้ากันดีอีกครั้งค่ะ พอเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ จากนั้นเตรียมตัวเปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะไว้ค่ะ ใส่เนยสดลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีเนยสดจะใช้เป็นน้ำมันก็ได้ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใช้เนยสดเพราะว่าเขาจะเพิ่มความหอมให้กับไข่ข้นค่ะ พอเนยเริ่มละลายนะคะ ใส่แหนมลงไปได้เลยค่ะ พอใส่แหนมลงไปแล้วนะคะ จะค่อยๆผัดแหนมให้แหนมสุกก่อนนะคะ พอแหนมเริ่มมีสีเหลืองนิดๆก็คือเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ จากนั้นให้ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ช่วงจังหวะที่ใส่ไข่ให้หรี่ไฟลงอ่อนสุดเลยนะคะ จากนั้นค่อยๆคนไข่นะคะให้ทั่วค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือประมาณหยิบมือค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยเลยนะคะ พริกไทยก็ตามชอบค่ะ จากนั้นค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ และใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าไข่ค่อนข้างที่จะสุกไวนะคะ ตามด้วยใบโหระพาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มอสซาเรลล่าชีสมีความยืดนิดนึงแล้วเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่ใบโหระพาเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ซึ่งเข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะกับแหนมนะคะ นี่ค่ะพอชีสเราเริ่มยืดๆแบบนี้นะคะ เราคนส่วนผสมให้เข้ากันและปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะราดไข่ข้นลงไปบนข้าวร้อนๆนะคะ ชีสกำลังเยิ้มๆเลยค่ะ ส่วนระดับความสุกของไข่อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ โรยตามชอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวไข่คนแหนมชีสค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ระดับความสุกของไข่ที่ทำนะคะ ก็จะไม่สุกมากนะคะ แล้วก็ชีสยังมีความยืดๆนะคะ อันนี้นะคะ รสชาติก็จะออกมันๆนะคะ ซึ่งทานกับแหนมมีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ เข้ากันได้ดีมากๆ หอมกลิ่นใบโหระพาค่ะ เมนูนี้ทำได้ไม่ยากนะคะ ลองเอาไปทำดูกันได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ